รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี แปลงใหญ่ส้มโอบ้านแก่งจอ กลุ่มแปลงใหญ่ส้มโอบ้านแก่งจอ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สี่ ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี จัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมาชิกจำนวน สี่สิบเอ็ด ราย และมีพื้นที่ปลูกส้มโอ สามร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีนายบุญเหลือ เนตรสน เป็นประธาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มผลผลิตและยกระดับผลผลิตส้มโอให้ได้คุณภาพและได้รับมาตรฐาน รวมถึงรวมกลุ่มแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตส้มโอ ภายใต้สินค้าแบรนด์ แก้วใจไทรโยค ผลิตและจำหน่าย ส้มโอแก้วและส้มโอหยี เพื่อจำหน่ายเป็นของฝากในชุมชนและออกบูธในหน่วยงานราชการต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มแปลงใหญ่แก่งจอ ได้รับการพัฒนาศักยภาพ ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต กิจกรรมส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต หนึ่ง จัดเวทีวิเคราะห์ประเมินศักยภาพ ห้า ด้าน ได้แก่ การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การพัฒนาคุณภาพสินค้า การบริหารจัดการและการตลาด เพื่อทราบถึงสถานะปัจจุบัน และนำไปสู่การวางแผนการผลิตและแผนการตลาด สอง จัดเวทีถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร ถ่ายทอดความรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตส้มโออย่างมีประสิทธิภาพ การป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชและสนับสนุนวัสดุการเกษตรเพื่อพัฒนาการผลิต สาม ยกระดับการผลิตและคุณภาพผลผลิตสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน จี เอ พี เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้และความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติในการผลิตสินค้าเกษตรตามระบบมาตรฐาน จี เอ พี พืชได้ โดยดำเนินการจัดอบรมพัฒนาเกษตรกร พร้อมจัดศึกษาดูงานในแปลงตัวอย่าง ณ สวนเมเปิลการ์เด้น ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรให้กับเกษตรกร